สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่เคารพ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาจารย์สุกัญญาพาสุขนะคะ วันนี้คนเฒ่าเล่าเรื่องได้นำเอา เรื่องของศีล มาเล่าสู่กันฟังค่ะ เพื่อให้ท่านผู้ฟังได้มีเกราะคุ้มภัย จากศีลในแต่ละข้อนะคะ ศีลข้อแรกวันนี้คือศีลข้อที่1ค่ะ ท่านผู้ฟังคะ สรรพชีวิตไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์เมื่อเกิดมา มีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้แล้ว ย่อมมีความรักตัวกลัวเจ็บกลัวตายด้วยกันทั้งสิ้น พูดได้ว่าไม่มีใครเลยที่จะไม่กลัวตาย ไม่ต้องพูดถึงใครที่ไหนอื่นให้ไกลไป ดูแค่แต่ตัวเราเอง เมื่อนึกถึงความตายขึ้นมาคราวใดก็ให้รู้สึกว่าหวั่นใจ หวั่นใจขึ้นมาคราวนั้นทันที ที่เรากลัวตายนั้นก็เพราะเหตุว่าเราไม่อยากพลัดพรากจากบุคคลและทรัพย์สมบัติอันเป็นที่รัก อีกทั้งกลัวเพราะไม่รู้ว่าเมื่อตายไปแล้วจะต้องไปเจอกับอะไร ทุกข์ยากมากแค่ไหน หรือแม้แต่ กระทั่งคนที่ไม่เชื่อว่ามีโลกหน้า คือเชื่อว่าตายแล้วสูญสิ้นเชื้อเหลือแต่ขี้เถ้าก็ตาม ถึงกระนั้นก็ยังกลัวตายอยู่ดี เพราะตัวเขาเองยังไม่มั่นใจเหมือนกันว่าถ้าโลกหน้าเกิดมีจริงขึ้นมาจริงๆเราจะไม่แย่หรือ ซึ่ง ทำให้กล่าวโดยรวมได้ว่า สรรพชีวิตเมื่อเกิดมาแล้วย่อมรักตัวกลัวตายด้วยกัน ทั้งหมดทั้งสิ้น ดังนั้นกฎแห่งมนุษยธรรมข้อแรกจึงเกิดขึ้นมาโดยมนุษย์ทุกคนต้องมีข้อตกลงร่วมกันว่า จะต้องไม่ฆ่าและไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน ในศีลข้อที่1จึงบังเกิดขึ้นว่าปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ แปลว่าข้าพเจ้าขอสมาทานสิกขาบท คือเจตนาเป็นเครื่องงดเว้นจากการฆ่าสัตว์ด้วยตนเอง หรือไม่ใช้ให้คนอื่นฆ่า รวมไปถึงการไม่เบียดเบียนชีวิตผู้อื่น สัตว์ในที่นี้หมายถึงมนุษย์ทุกเพศทุกวัย จนที่สุดแม้กระทั่งที่ยังอยู่ในครรภ์และสัตว์ดิรัจฉานทุกชนิด ขอบเขตของสิกขาบทข้อนี้มีทั้งทางตรงและทางอ้อม ซึ่งผู้รักษาศีลจะต้องเว้นเพื่อรักษาให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ คือ 1. เว้นจากการฆ่า หมายถึงการทำให้ตายด้วยตนเองหรือใช้ให้คนอื่นทำ 2. เว้นจากการทำร้ายร่างกาย หมายถึงการทำให้บาดเจ็บอย่างสาหัส 3. เว้นจากการทรมาน หมายถึงการประพฤติที่เหี้ยมโหดต่อสัตว์อย่างไร้ความปราณี เช่น การใช้แรงงานเกินกำลัง การกักขังผูกมัด ปล่อยให้อดอยาก หรือการนำสัตว์มาเล่น เพื่อยั่วยุให้ต่อสู้กัน การกระทำทั้งหมดนี้จัดเป็นอกุศลกรรม ทางกาย เป็นบาปที่นำไปเกิดในนรก เปรต อสุรกาย สัตว์ดิรัจฉาน ถ้าเกิดมาเป็นมนุษย์ก็จะอายุสั้น มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียน ส่วนองค์ประกอบของการผิดศีลข้อที่1มี5ประการคือ 1. คนหรือสัตว์นั้นมีชีวิต 2. รู้ว่าคนหรือสัตว์นั้นมีชีวิต 3. มีจิตคิดจะฆ่าคนหรือสัตว์นั้น 4. มีความพยายามฆ่าคนหรือสัตว์นั้น คือลงมือฆ่าด้วยตนเองหรือใช้ผู้อื่นให้ฆ่า 5. คนหรือสัตว์นั้นตายด้วยความพยายามนั้น เมื่อครบองค์ประกอบ 5 ประการนี้ถือว่าศีลขาดค่ะ ส่วนวิบากกรรมจะหนักหรือเบา มีโทษมากหรือน้อยนั้นก็ขึ้นอยู่กับองค์ประกอบอีก 4 ประการคือ 1. คุณของผู้ที่ถูกฆ่า หมายถึงถ้าฆ่าพระอรหันต์หรือบิดามารดา ซึ่งท่านเป็นผู้มีคุณมากก็มีโทษมาก แต่ถ้าเป็นปุถุชนคนธรรมดาก็มีโทษลดหลั่นกันลงไป ถ้าเป็นสัตว์เดรัจฉานก็กำหนดที่คุณประโยชน์ช่วยงาน มีคุณมาก ถ้าฆ่าก็โทษมาก เช่น โค กระบือ ที่เคยช่วยทำมาหากินเป็นต้น 2. ขนาดร่างกายหมายถึงฆ่าสัตว์ใหญ่ เช่น ฆ่าช้าง ฆ่าม้าก็มีโทษมาก ฆ่าสัตว์เล็กสัตว์น้อยก็มีโทษน้อย 3. ความพยายามหมายถึงถ้าใช้ความพยายามในการฆ่ามากก็มีโทษมาก ใช้ความพยายามน้อยโทษก็น้อย 4. เจตนา หมายถึงความตั้งใจที่จะฆ่า มีโทสะมาก เจตนาแรงกล้าก็มีโทษมาก โทสะน้อยเจตนาอ่อน โทษก็น้อย เช่น การฆ่าด้วยความโกรธแค้น มีความอาฆาตแรงกล้า ก็มีโทษมาก แต่ถ้าฆ่าเพื่อป้องกันตัว โทษก็น้อย พวกที่ทำผิดศีลข้อหนึ่งเป็นอาจิน เมื่อเวลาจะตาย จิตของตนก็จะเศร้าหมองไม่ผ่องใส ภาพกรรมนิมิตที่ตนเคยฆ่าคนฆ่าสัตว์ หรือสั่งให้ฆ่าจะย้อนฉายให้เห็นอยู่ในภายในจิตอยู่ตลอดเวลา และเมื่อตายไปแล้วก็จะต้องตกไปสู่มหานรก ถูกนายนิรยบาลใช้อาวุธซึ่งมีลักษณะคล้ายกับอาวุธที่ตนเคยใช้ฆ่าในตอนเป็นมนุษย์ เช่นระเบิด ปืน และมีดเป็นต้น รุมทำร้ายให้ได้รับความทุกข์ทรมานอีกยาวนาน ถ้าเคยร่วมกันทำเป็นกลุ่มใหญ่ เวลาอยู่ในมหานรกก็จะมีนายนิรยบาลเป็นกลุ่มใหญ่ ช่วยกันรุมแทงรุมตีจากทุกทิศทาง บางพวกชอบฆ่าสัตว์เป็นอาจิน เมื่อมาเกิดเป็นสัตว์นรก หัวจะเป็นรูปสัตว์ที่ตนเคยฆ่า จากนั้นจะถูกเหล่านายนิรยบาลมารุมจับตัว แล้วก็ใช้มีดอันคมกริบ ตัดคอสัตว์นรกนั้นขาดกระเด็นออกจากร่าง สัตว์นรกต้องทนทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส เวียนตายเวียนเกิดเช่นนี้นับครั้งไม่ถ้วน หรือพวกที่ชอบตกปลาเป็นอาจิน เมื่อมาเกิดเป็นสัตว์นรก ก็จะแหวกว่ายในน้ำกรดอันร้อน จากนั้นนายนิรยบาลก็เดินมาบนผิวน้ำ พร้อมกับถือเบ็ดตกปลา แล้วตวัดคันเบ็ดอย่างรุนแรงไปยังสัตว์นรก ขอเบ็ดที่แหลมคมพุ่งเจาะทะลุปากของสัตว์นรกอย่างแรง คล้ายๆกับ ปลาติดเบ็ด จากนั้นก็ถูกกระชากคมเบ็ด ร่างของสัตว์นรก ก็ถูกดึงไปมาตามแรงเหวี่ยงของนายนิรยบาล ร่างของสัตว์นรกจะถูกกระแทกกับผิวน้ำกรดอย่างแรง จนร่างกายแหลกเหลวตายในที่สุด ต้องทนทุกข์ทรมานอย่างหนัก เวียนตายเวียนเกิดนับครั้งไม่ถ้วน เมื่อหมดกรรมจากมหานรก ก็จะมาสู่อุสุทธนรก สัตว์นรกก็จะถูกรุมทำร้ายด้วยอาวุธต่างๆ สลับกับถูกฝนอาวุธ เช่นหากระสุน มีดและระเบิดตกใส่ สัตว์นรกจะทุกข์ทรมานมาก เมื่อมาสู่ยมโลก ก็จะถูกเจ้าหน้าที่ในยมโลก รุมทำร้ายด้วยอาวุธต่างๆ อยู่อีกยาวนาน เมื่อกรรมเบาบางลงได้มา ก็จะมาเกิดเป็นเปรต จะมีมีดแทงออกมาจากร่างกาย แล้วก็จะมีฝนอาวุธตกใส่ร่างกายอีก ต้องทนทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส เมื่อมาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ก็จะเป็นสัตว์ที่ถูกเขาไล่ล่าบ้าง จับฆ่ามาเป็นอาหารบ้าง อายุก็จะสั้น เมื่อหมดกรรมจากสัตว์เดรัจฉานมาเกิดเป็นมนุษย์ ก็จะถูกทำร้าย หรือมีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียน อายุจะสั้น ต้องตายก่อนวัยอันสมควร ดังนั้นเมื่อเราทราบถึงความเป็นจริงของชีวิตนี้แล้ว ควรงดเว้นจากการฆ่า การทำร้ายร่างกาย การทรมานเบียดเบียน ทั้งคนและสัตว์อย่างเด็ดขาด เพื่อที่เราจะได้รับอานิสงส์จากการรักษาศีลในข้อที่หนึ่ง คือจะทำให้เรามีร่างกายที่สมส่วนไม่พิการ มีผิวพรรณที่เปล่งปลั่งสดใส ไม่มีใคร มาทำร้ายเราได้ ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียน เป็นผู้ที่มีอายุขัยยืนยาวนาน เพื่อจะได้สร้างบุญสร้างบารมีไปได้นานๆ ท่านผู้ฟังที่เคารพคะ ในชีวิตของเราท่านจำเป็นต้องเกี่ยวข้องกับชีวิตทั้งเล็กและใหญ่ ดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือสติค่ะ มันระลึกรู้อยู่เสมอว่ากำลังรักษาศีลข้อนี้ หากทำบ่อยๆไปเรื่อยๆ ต่อไปสติจะเป็นอัตโนมัติ ท่านจะสามารถรักษาศีลข้อที่1นี้ได้โดยธรรมชาติ ท้ายสุดนี้ขอให้ทุกท่านจงเจริญในธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอให้ท่านมีความสุข และมีความปลอดภัย อยู่ในศีลข้อหนึ่ง ขอให้ศีลรักษาท่านนะคะ สวัสดีค่ะ